สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ สาม ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถที่ถือได้ว่าหายากอีกหนึ่งคันนะคะ กับเจ้าตัว Honda HRV หนึ่งจุดแปด ตัว RS นะคะ ตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ สีแดงสวยๆ คันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสีก็หายากแล้ว ยิ่งเป็นรุ่นตัว RS หายากเข้าไปอีก ตัวนี้นะคะได้โฉมปี สองพันยี่สิบ นะคะลูกค้า กับไมล์แค่ประมาณ หกหมื่น กว่าโลนะคะ คันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจอยากดูรายละเอียดข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้ากดติดตามมาได้เลยนะคะ หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลย คันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมรอบคันกันเลยดีกว่า ว่าเจ้าตัว HRV ตัว RS คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะคะ เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะคะ ไฟหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ Full แอล อี ดี นะคะ Light Guiding มีมาให้นะคะ มีไฟ Daylight มาให้เรียบร้อยด้านหน้านะคะ แล้วก็ดีไซน์กระจังด้านหน้า เปลี่ยนโฉมมาฉบับของตัวของตัว HRV นะคะ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเป็นเฉพาะของตัว RS ด้วยนะนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีตัวรถนะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลย ที่สำคัญคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กดูเท่มากนะ คันนี้แม็กได้ขอบ สิบเจ็ด นะคะลูกค้า แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้ยางมากับตัวรถนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนี่ถือได้ว่าตัว HRV ตัวนี้นี่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้ลูกค้าได้ดูมุมกว้างๆนะคะ ตัวนี้นะคะ body ของตัวรถเนี่ยได้เป็นรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะคะ แล้วก็ดีไซน์หรือว่าโครงสร้าง body ของตัวรถจะเป็นขนาดกลางๆนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้าพละกำลังก็คือว่าถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะคะ และที่สำคัญนี่ เดี๋ยวมิ้นพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะ ภายในหรูหรามากๆนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ภายในนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุนะคะ ทุกอย่างนะคะที่เป็นหนังสีดำอ่ะขอโทษค่ะหนังสีแดงล้วนเลยนะคะ ภายในหรูหราด้วยเบาะหนังสีแดงแบบนี้นะคะ luxury สุดๆเลยนะคะ แดงทั้งภายนอกและภายในนะคะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถที่สปอร์ตสวยๆ ออปชั่นจัดมาให้ดีๆนะคะ แบบนี้ที่สำคัญนะคะ มีรับประกันโครงสร้างตัวรถให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างประตูของตัวรถก็จะเป็นบุหนังสีแดงแบบนี้นะคะ ระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า ระบบ central lock มีมาให้นะคะ ที่สำคัญนี่พวงมาลัย multifunction นะคะ หุ้มด้วยหนังเดินด้านเข็บสีแดง มาพร้อมกับระบบ Tension Shift นะคะ Push Control มีมาให้นะคะ ระบบควบคุมเครื่องเสียงที่หน้าจอแบบสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองท้ายนะคะ กระจกมองหลังนะคะ ปรับแสงออโต้ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับหลังคามูซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะคะ จริงๆในส่วนหลังคานี่คือสามารถที่จะปรับได้นะคะลูกค้า เปิดได้กว้างเลยนะคะ ถึงด้านหลัง ใครสนใจนะคะ ดูรายละเอียดข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าทักแชทหรือติดต่อมาได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ด้านหลังก็สามารถที่จะ เบาะนี่คือสามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็ในส่วนด้านหลังมีที่ชาร์จสายโทรศัพท์นะคะ มี เชื่อมต่อไว้ให้นะคะ เสียบสาย ยู เอส บี หรืออะไรได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่เข้ามาแล้วตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถ เอส ยู วี สวยๆแบบนี้ไว้ใช้นะคะแสงอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะลูกค้ามาพร้อมกับตัวโลโก้ของตัว HRV นั่นเองนะคะ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของครีบฉลามแบบ shark fin นี่ในส่วนของด้านท้ายด้านหลังของตัวรถนะคะ สภาพของตัวรถสวยงามนะคะ ใครสนใจนะคะ ดูรายละเอียดข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้นะคะ หรือลูกค้าจะนัดหมายนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยสำหรับใครนะคะสนใจหรืออยากจะ ดูข้อมูลนะคะของตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหรือลูกค้าทิ้งช่องทางการติดต่อให้ทางเรานะคะ ติดต่อกลับได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่า สภาพหรือว่า ห้องเครื่องหรือในส่วนของตัวรถเนี่ยถือได้ว่าตอบโจทย์มากนะคะ สวยหรูหรานะคะ แล้วก็ในสไตล์ของใครที่ชอบความ สปอร์ตชอบความหรูหรานะคะ ตัวนี้มี LaneWatch มาให้นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ใครสนใจดูรายละเอียดข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้ากดติดตามได้นะคะ และทิ้งเบอร์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มินแจ้งอีกทีนึงนะคะ กับเจ้าตัว Honda HRV หนึ่งจุดแปด ตัว RS นะคะ โฉมปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้งานประมาณ หกหมื่น กิโลนะคะ กับราคาที่ขายที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่น ตลอดอายุสัญญานะคะ หรือใครอยากผ่อนถูกกว่านี้สามารถจัด วางดาวได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ